จับเข่าคุยหุ้นอาทิตย์นี้นะคะ มาแนะนำหุ้น GULF กันค่ะ เป็นหุ้นตัวใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์ที่มีความน่าสนใจมากนะคะ แล้วก็ยิ่งน่าสนใจเข้าไปอีกเมื่อมีการควบรวมกิจการกับ InTouch นะคะ ทำให้มีความสัมพันธ์พิเศษกับ Advance เลย เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูได้ในรายการเลยค่ะ
GULF กำไรดีมีความมั่นคง ราคาหุ้นแถวนี้เป็นจังหวะให้เก็บเข้าพอร์ตนะคะ เราไปรับชมรับฟังกันได้ในรายการจับเข่าคุยหุ้นเลยค่ะ
จับเข่าคุยหุ้น เจาะลึกการลงทุนหุ้นไทย พร้อมโพยหุ้นแนะนำประจำเดือน
หนึ่งในหุ้นตัวใหญ่ที่น่าจับตามองในตลาดหุ้นบ้านเรานะคะ ก็คือหุ้น GULF ค่ะ วันนี้ไปคุยกันเพิ่มเติมถึงว่า GULF เนี่ยเป็นมายังไงบ้างกับคุณนฤมลเอกสมุทรค่ะ นักวิเคราะห์หุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรค่ะ คุณเฮียงไม่ได้เจอกันนานแล้ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้เลยถามถึงหุ้น GULF เลย GULF เนี่ยความเป็นมาเป็นยังไงบ้างคะ
ได้ค่ะพี่ดา เดี๋ยวขอเรียกชื่อให้ถูกนะคะ เพราะว่าเขา
อืม
transform มาเป็นบริษัทใหม่แล้วนะคะ เขาคือบริษัท GULF Development นะคะ
อา
ไม่ใช่ GULF Power Development เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อื ม ๆ ๆ
ความเป็นมาของเขาโอเค เราอาจจะเห็นว่าเออเขา GULF ชื่อเดิมเนาะ GULF นะคะ GULF ไอ พี โอ มาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตเขามีนานกว่านั้นค่ะเขาเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงไฟฟ้ามาตั้งแต่โอ้ยหนึ่งเก้าเก้าศูนย์พี่ย้อนกลับไปนานนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
ประมาณอายุเราเกิดพอดีเนาะเออนั่นนะคะ
เออ <laughs>
เพราะนั้นกล่าวโดยสรุปเนี่ยธุรกิจหลักตั้งแต่แรกเริ่มก็คือการทำธุรกิจโรงไฟฟ้าเอกชน
อา
ขนาดใหญ่
อา
ไอ พี พี ก็มีขยายไปทำ
อืม
เอส พี พี ด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งหลักๆก็จะอยู่แถบเอ่อ อี อี ซี
ค่ะ
นะคะ คราวนี้ถามว่าถ้าพูดวันเนี้ยเพราะว่าเกาก็คือร่างใหม่เขาเขา
ใช่
อ่าร่างใหม่นะคะ
น่าตื่นเต้นน่าสนใจ
ชีวิตเขาเปลี่ยนไปตอนไหนเขาเปลี่ยนไปตอนไหน การเปลี่ยนไปของเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่ง
อืม
April ที่ผ่านมานะคะหนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
อาๆ อืม
หลังจากมีการเขาเรียกว่า amalgamation ระหว่าง GULF กับ InTouch
อืมอืมๆ
ใช่ไหมคะ ก็เปลี่ยนชื่อเป็น
เหมือนเข้าพิธีแต่งงานกัน
GULF เขาใช้คำใช้ว่าแต่งงานก็ได้ ไม่ได้เขาเหมือนจะนะคือเหมือนแต่งกับรวมรวมร่างกันเลยค่ะพี่แบบรวมร่างกันเลยด้วย share swap นะคะ
อารวมร่างกันอา อืม
ก็กลายเป็นบริษัทใหม่
อืม
ถามต้องถามว่าหน้าตาบริษัทใหม่เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
อือ ๆ ๆ
เอาให้เข้าใจง่ายสองเรื่องเรื่องที่หนึ่งธุรกิจหลักคืออะไร
อืม เออ มันเหมือนจะไปกันไม่ได้นะคุณเฮียง เพราะว่า หนึ่ง นี่ทำโรงไฟฟ้า อันนี้ทำ telecom อะ
ค่ะ แต่ว่ามันเป็นธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานของประเทศทั้งคู่พี่ลองคิดดีๆ
อืม อ๋อ เออๆ
มันเป็นโครงสร้างพื้นฐานแบบจริงๆมันคือจับต้องไม่ได้ทั้งคู่นะ
ๆ ๆ ๆ ๆ
เพราะไฟฟ้าเราก็จับต้องไม่ได้ถูกปะแต่ว่าก็ขาดไม่ได้ไอ้ธุรกิจที่เกี่ยวกับ
เออๆๆ จริง ใช่ ๆ อืม
Advance
อา
ก็จับต้องไม่ได้เหมือนกัน แต่ก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน
อืม อืม
ก็เหมือนกับว่าธุรกิจหนึ่งเป็นธุรกิจที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานความมั่นคงของประเทศใช่ไหมคะ ในขณะเดียวกันอีกธุรกิจหนึ่งก็มีโอกาสที่จะเติบโตในเรื่องของ Digital Economy ซึ่งเป็นเป็นเทรนด์ของโลกไปแล้ววันนี้ก็เห็นว่า
อา อื
CAPEX
มอืม
เกี่ยวกับตัวดิจิทัลมัน สูงสุดเมื่อเทียบกับธุรกิจอื่น
ใช่ๆ
นะคะ เพราะนั้น ถ้าถาม GULF เนี่ยให้เข้าใจง่ายๆ หนึ่ง ธุรกิจหลักไฟฟ้าใช่ไหมคะ สอง ก็คือเรื่องธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของตัวดิจิทัลซึ่งหลักๆวันนี้มันคือ
อืม
Advance
อืม
ให้ดูตัวเลข EBITDA contribution อ่ะทำไมพูดถึง
ค่ะ
EBITDA
อืม
เพราะว่า EBITDA มันเป็นตัว drive ราคาหุ้นค่ะ correlation ของ EBITDA ของ GULF อะเมื่อเทียบกับราคาหุ้น correlation มันสูงมากพี่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อือ ๆ ๆ
EBITDA เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มาจากธุรกิจโรงไฟฟ้า ซึ่งเป็นธุรกิจดั้งเดิมและแข็งแกร่งของเขา สามสิบเปอร์เซ็นต์มาจาก Advance อันเนี้ยในมุมที่เข้าใจง่ายๆอ่ะพอเราเห็นโรงไฟฟ้าเฮ้ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บ เราก็จะมีคำถามต่อเนื่องเลยว่าอ้าวแล้วโรงไฟฟ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย Key Driver ก็จะต้องมาจากโรงไฟฟ้าด้วยส่วนหลักถูกไหมคะเอ้ยแล้วหน้าตา portfolio เขาเป็นยังไง ต้องเล่าอย่างนี้ว่า GULF เนี่ยเป็นโรงไฟฟ้าเอกชนที่มี capacity ในแง่ของ committed นะ ก็คือเซ็นในเรื่องของตัว พี พี เอ สัญญาเรียบร้อยแล้วนะคะ ในอีก แปด ปีข้างหน้า คือจากเนี้ย
อืม
ไปจน สองพันสามสิบสามอ่ะ
โอ้มั่นคงมาก
มันคง capacity เพิ่มขึ้นสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม ๆ โอ้
จากตอนเนี้ยคือ
โฮ
เก้า ประมาณสัก เก้า กิกะวัตต์ ก็ขึ้นไป
ค่ะ
สิบสี่ กิกะวัตต์ อันนี้คิดที่ equity ในสัดส่วนที่เขาถือแล้วนะคะ ซึ่งมองเยอะไปตอนจบเลย มองไปแบบอีก สองพันสามสิบสาม แล้วเนี่ยหน้าตาพอร์ตโรงไฟฟ้าเขาเนี่ย
อืม
ก็จะมาจาก ไอ พี พี ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เอส พี พี สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ conventional คือ สอง ใน สาม แล้วใช่ปะใช่ไหมคะ แล้วก็ renewable นะคะ ประมาณสักหนึ่ง
อืมอือ
ใน สาม หลักๆ คือโซล่า
อืม
รองลงมาก็จะมี
อืม ๆ
hydro ซึ่งอาจจะมาในอีก เจ็ดถึงแปด ปีข้างหน้า
อา
หน้าตา
โอเค
พอนั้นสามสรุป GULF เป็นยังไง
อืม
ก็สองเรื่องนี้ เรื่องของ contribution EBITDA กับเรื่องของหน้าตาของ
อืม อืม
portfolio โรงไฟฟ้าค่ะ
อืม ทีนี้พอหลังควบรวมกันแล้วเนี่ย GULF กับ INTUCH เนี่ย เอ่อ มันเป็นยังไงบ้างคะ ธุรกิจก็คือมันก็ยังแยกกันเดินไหม หรือว่ามันก็นะมีความ
เขามี integration นะคะจริงๆ
ค่ะ
GULF เองเนี่ยก็เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการผลักดัน โดยเฉพาะธุรกิจที่เขาคิดว่ามันเป็นธุรกิจที่มีโอกาสโต อย่างยกตัวอย่างเช่น
อืม
อย่างธุรกิจอ่ะเดิมเนี่ย Advance เนี่ยนี่เป็นตัวอย่างซึ่งเกิดขึ้นจริงแหละ และเห็นในหน้าตามหน้าสื่อล่าสุดใช่ไหมคะ
อืมอืม
ก็คือการจับมือกับ Hyperscaler
อา
เดิมเนี่ย Advance เขามี license พี่เป็น
ค่ะ
license reseller ของทาง Microsoft นะคะ ของทาง Oracle โอ้ซึ่งเพิ่ง ราคาหุ้นขึ้นเยอะมาก Oracle นี่เป็นเป็นอะไรเป็น reseller license แบบ exclusive ด้วยนะ
อ้อ
แล้วก็มี Google ด้วยเดิมเนี่ยธุรกิจเนี่ยอยู่ภายใต้ Advance แต่ว่าพอเป็นบริษัทใหม่ GULF Advance รวมกันปุ๊บเนี่ยเขาก็มีการบริหารจัดการโดยการที่โอเคถือคนละครึ่ง
อืม
แล้ว GULF เนี่ยก็ active ในธุรกิจเนี่ยมากขึ้น เพราะเห็นแล้วว่าธุรกิจการ service ทั้ง Cloud ทั้ง เอ ไอ ในอนาคตเนี่ยมันน่าจะมีการเติบโตที่สูง
อื
นะคะ เพราะนั้นเขาก็เลยครึ่งครึ่งแล้วเขาก็
ม ๆ ๆ
active ในการที่จะคิดว่าอนาคตก็คือคงจะพยายามไปหาลูกค้า แล้วก็รายได้ตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้น วันนี้อาจจะดูเล็ก
ค่ะ
แต่ว่า เล็กแต่มีโอกาสเติบโตในระยะกลางระยะยาวเยอะใช่
เยอะมากเนาะ เออ โอเค
นะคะ ข้อดีที่สุดเลยพี่ของการทำ
ค่ะ
amalgamation หนึ่ง
อืม
April ที่ผ่านมาก็คือว่า
อืม
อันนี้เป็นเหตุผลที่ดีที่สุดเลยอันเนี้ยก็คือเรื่องของตัวความแข็งแกร่งด้านสถานะทางการเงิน balance sheet
อา อา
คือยุคเนี้ยมันเป็นยุคที่แบบอะไรก็เกิดขึ้นได้อะทั้งในประเทศและต่างประเทศ
อาๆอืม
เพราะฉะนั้นน่ะบริษัทที่มั่นใจในเรื่องของเฮ้ยมีกระแสเงินสดในมือแน่นอน แถม balance sheet strong net gearing ratio ค่ะ อัตราหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยต่อทุนสุทธิอ่ะก่อน amalgamation คือ หนึ่งจุดแปด เท่า พอหลัง amalgamation เสร็จคือเหลือ ศูนย์จุดแปด เท่า
อืม อื
มีนัยสำคัญมากพี่ แทบจะเรียกว่าเป็นโรงไฟฟ้าที่
อ ๆ ๆ ๆ
market share เบอร์หนึ่งของไทยแบบเอกชนนะเบอร์หนึ่งแถม balance sheet strong ขนาดนี้
ใช่ คือรวยอะ พูดง่ายๆคือรวยมาก
เออคือปัญหาคือ
มีเงินเยอะมาก
ปัญหาของคนรวยก็คือเงินออกหูไม่รู้จะไปทำอะไรอย่างงี้แต่โอเคเรา
อา
balance sheet ดีไว้ก่อน เพราะว่าอะไรคะ
อืม
เพราะมันจะเปิดโอกาสสองเรื่องพี่อ่ะเวลาเรามีอย่างบริษัทที่
อือ ๆ
gearing น้อยๆ balance sheet strong ดีๆเนี่ยมันก็มีโอกาสสองเรื่องอันหนึ่งคุณจะพิจารณาในการที่จะขยาย
อื อ ๆ
capacity ไหม
อืมเนาะ
หรืออาจจะไปซื้อนะคะ หรืออาจจะไปทำ
ก็เงินก็มีอยู่แล้วไปลงทุนเพิ่มอา
ใช่ อาจจะทำ capacity ซึ่งอันเนี้ยก็จะมีผลกับราคาหุ้นเยอะเลยนะคะ
อื
เพราะว่า
อ ๆ ๆ
correlation ของราคาหุ้นนะเวลากราฟเขาขยาย capacity อ่ะมันก็มีสูงถึงประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเรื่องอันนี้ไหม หรือสอง balance sheet ดีอ่ะสุดท้ายคุณทำ capital management คุณจ่ายปันผลเยอะขึ้นไหม
อืม นะอืม
วันเนี้ยเรากำลังพูดถึงการจ่ายใช่คุณกำไรผู้ถือหุ้นแบบว่าชิลๆวันนี้คือ
คืนกำไรให้ผู้ถือหุ้นเราอา
dividend payout rate เรา assume หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่วันที่ capacity ที่ committed มันเริ่มเบาบางลงอ่ะอย่างปี สองพันยี่สิบเก้า เป็นต้นไปเนี่ย committed capacity capex มันจะเริ่มค่อยๆผ่านจุดสูงสุดไปแล้ว มันการจ่ายเพิ่มขึ้นแบบเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของกำไร
เป็นไปได้เนาะ
หรือมากกว่าเป็นไปได้
อ๋อ โอ้
ซึ่งเรากำลังจะพูดถึงถ้ามันเป็นจุดนั้น อันนี้คือสิ่งที่เราใส่ในใน
ค่ะ
projection ของเรานะคะ
อืม
เราไม่ได้พูด dividend yield แบบ สามเปอร์เซ็นต์ละ เรากำลังจะพูดถึงอีก สาม ปีข้างหน้า dividend yield คือ หกเปอร์เซ็นต์
อืมอือ
อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น
ๆ ๆ
balance sheet ดีมีชัยไปกว่า ไม่ใช่เกินดีชัยไปกว่าเกินครึ่งพี่เออ
เกินครึ่ง
ใช่ เพราะฉะนั้นก็เป็น สอง โอกาสที่เปิดโอกาสสำหรับเขาค่ะสำหรับ
ค่ะ อืม
ประโยชน์ที่สุดเลยของการทำ amalgamation รอบนี้ค่ะ
อืม อืม ค่ะ ทีนี้ถามถึงเหมือน GULF เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องธุรกิจพวกดิจิทัล พวก Data Center อะไรพวกเนี้ย เออ คือแบบธุรกิจนี้เป็นยังไงคะ คือมันมาแน่นอนใช่ไหมคุณเอี๊ยะ
อืมพี่ดาถามได้แบบจังหวะเหมาะเหม็งถูกต้องมาก เพราะว่าถ้ามาถามเราอาจจะสักสองปีก่อน
อืม
พูด Data Center คนก็จะแบบ เฮ้ย มันจะจริงเหรอ เขาจะมาไทยทำไมเขาไปสิงคโปร์ก่อน
อืมๆ
แล้วก็
อืม ๆ
spill over เขาก็ไปมาเลแล้ว เรามันก็จะมาทำไม why Thailand ใช่ไหมคะ
อืม
แต่วันนี้พอ Hyperscaler เจ้าใหญ่เราไม่ได้เอ่ยชื่อ แต่ว่าเขาก็ถ้าตามหน้าหนังสือพิมพ์ก็ขึ้นต้นด้วยตัว G ใช่ไหมคะ ที่มาซื้อที่รับ
<chuckles>
Hyperscaler ลงทุนในเมืองไทย ต้องเล่าแบบนี้ว่าวันนี้ ต้องยอมรับว่าตลาดเนี่ยมีความเชื่อว่าไทยเนี่ยจะได้รับประโยชน์จากการ spill over จากมาเลเซียมาไทยเกี่ยวกับ Data Center เนี่ยเยอะขึ้นจริงๆ
อืม อืม
ต้องเท้าความไปทาง ดี ซี Byte ดี ซี Byte นี่คือเป็น Data Center Intelligence เหมือนเป็น survey ระดับ ระดับ global
ค่ะ
Addressable market ถามว่า Data Center ของไทยวันนี้ที่เขา survey อ่ะมันใหญ่ขนาดไหน พี่เขาพูดกันนะ สี่พันหกร้อย เมกะวัตต์
อื
Data Center ถามว่า
ม อืม
สี่พันหกร้อย เมกะวัตต์ แล้ววันนี้คือเท่าไหร่ วันนี้มีร้อยกว่าเมกะวัตต์
โอ
เพราะฉะนั้นมันใหญ่มากอันเนี้ยที่มันจะทยอยเข้ามาใน
้ อ้อค่ะ
สาม ปีข้างหน้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องควรเรียกร้องคือว่า
อืม
เราควรจะเรียกร้องว่าเราควรจะเริ่มมีแผนในการบริหารจัดการเรื่องของการใช้ไฟในอนาคตแล้วนะ
อืมอือๆมันใช้ไฟสูงมากเนาะ
เพราะ Data Center เนี่ยมาเมืองไทยเพราะอะไร
ใช่ไหมคะความต้องการ
เหตุผลที่เขาเลือกเมืองไทยพี่ใช่
เออ
หนึ่ง เรามีไฟเหลือค่อนข้างจะเยอะก็คือ reserve margin เราคือยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ อืม โอ้ ค่ะ
สอง เราเป็นประเทศที่ไม่ได้เจอ แนทเอ่อ ภัย
เออภัยพิบัติภัยธรรมชาติเออๆ
ธรรมชาติอันรุนแรงเราเจอบ้างแต่เราไม่ได้เจอรุนแรงอ่าใช่
ไม่ไม่แย่มาก อา
สุดท้ายรัฐบาลสนับสนุนก็สนับสนุนเพราะนั้นอันนี้คือ
อืม
สาม ปัจจัย
อืม
ที่ทำไมเราได้รับผล spill over จาก Data Center มาจากมาเลเซียใช่ไหมคะ
อืมอืม
แต่ที่บอกว่าต้องเริ่มคิดได้แล้วเนี่ยคือเราควรจะคิดไปอีก สาม ปีข้างหน้า คิดอย่างนี้ค่ะพี่ ถ้าเราพูดตัวเลข โอ้โห addressable market data center วันนี้ สี่พันหกร้อย เมกะวัตต์ใช่ไหม คิดง่ายๆก่อน Data Center เอาแค่ หนึ่งพัน เมกะวัตต์ก่อน หนึ่งพัน เมกะวัตต์ Data Center เนี่ย ต้องใช้ไฟเนี่ยโดยค่าเฉลี่ยอย่างน้อยเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย เมกะวัตต์
โอ้โฮ
สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของ demand ตอน peak พี่
โอ
แปล้ว่าถ้ามันขึ้นไป สาม เท่าคือ สามพัน เมกะวัตต์ Data Center Capacity อ่ะ
ค่ะ
แปลว่า demand มันต้องเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกปะสามจุดสาม
อื
คูณสาม
มๆๆ
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ margin ที่เมื่อกี้พูด ยี่สิบเก้า มันเหลือ สิบเก้า แล้วมันลงไปกว่านี้ไม่ได้มากแล้วนะ เพราะ global standard เนี่ยมัน require ต้องอย่างน้อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันต้องมี
อื
reserve margin
ม อื มๆๆ
เราต้องคิดล่วงหน้าแล้วว่าเราจะทำยังไง
เราต้องเร่ง อา
แต่มีมีมีการคิดบ้าง มีการคิดด้วยในระหว่างทางนี้เช่นกันค่ะ
ค่ะ
ทำยังไงอ่ะก็มีสองทางเลือก
อืม
หนึ่ง Power Development Plan เอามาหรือยัง
อื
ใส่ชื่อ สองพันยี่สิบสี่ ยังไม่มาตอนนี้
ม ๆ ๆ
<laughs> ก็อาจจะต้องเร่งให้เร็วขึ้นไหมนะคะ
<chuckles> อา
ก็ทางรมต.กระทรวงพลังงานก็พูด mention เหมือนกันว่าเอ้ยอาจจะต้อง public hearing ให้แบบเร่งระบบขึ้นนะหรือเปล่า หรือ Power Development Plan นะคะเหลืออีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของตัว direct พี พี เอ การซื้อไฟตรง Data Center ซื้อไฟตรงนะคะกับโรงไฟฟ้า ซึ่ง direct พี พี เอ เนี่ยจริงๆเป็นดำรินโยบายของทางตั้งแต่สมัยรัฐบาลนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐา จริงๆก็ตั้งแต่
อืม
สอง ปีก่อนแล้วเราก็แต่แม้กระทั่งยุคนี้นะคะก็พูดถึง direct พี พี เอ เช่นกันนะคะ เพราะว่า ทางฝั่งรัฐบาลเองก็มองเห็นแล้วแหละว่าเออในอนาคตเนี่ยมันจะมีdemand ฝั่งตรงเนี้ยมาจริง เพราะนั้น สิ่งที่มันจะดีกับ GULF คืออะไร อย่าลืมว่า GULF เนี่ย partner เขาก็ strong มาก ถ้าเป็น direct พี พี เอ อะค่ะ พื้นที่ แล้วก็ลูกค้าที่จะต้องจำเป็นต้องใช้หลักๆ แน่นอนคือ hyperscaler ถูกปะแล้ว hyperscaler ถ้าเป็นเจ้าใหญ่มาจากฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาเลือกอยู่ในนิคมไงแล้ว GULF เขาก็มีการร่วมกับนิคมในที่อันดับเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะไม่ต้องเอ่ยชื่อในการ
อืม อืม อาใช่แล้วก็ แล้วก็ยังมี Advance ที่ก็นะเอ่อ
ใช่ค่ะ
ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพวก Hyperscaler พวกนี้อีก
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึง partnership ฝั่งการขายไฟก็มีฝั่งการ
อืมปูทางให้อีก
develop ในฝั่งดิจิทัลก็มี Advance มี Singtel อันนี้ไม่นับเมื่อกี้เอ่ยชื่อไป
อืม อืม
Hyperscaler ทางฝั่ง ยู เอส เพราะฉะนั้นก็ได้ประโยชน์ทั้งโอเค โอกาสที่อาจจะมีความเป็นไปได้ ที่ถ้าพูดถึง direct พี พี เอ เขาก็น่าจะเป็นคนที่ได้ได้ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้
อืม
แล้วอีกอันนึงก็คือเขาก็ลงทุนเองด้วยค่ะพี่ดา
อืม
Data Center เนี่ยเขาก็ลงทุนเองอาจจะดูเมกะวัตต์ไม่เยอะนะ เพิ่งเสร็จไป ยี่สิบห้า เมกะวัตต์ไตรมาสสองแต่ว่าเขาก็คิดว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องมีแบบสักร้อยเมกะวัตต์
อืม
ในช่วงระยะ
อืม
อาจจะใช้คำว่า สาม ปีหรืออาจจะเร็วกว่านั้น เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาจะได้รับประโยชน์โดยตรงจาก Digital Economy ที่โตขึ้นด้วยค่ะ
อืม พูดไปพูดมาแล้วเนี่ย บ แล้วไอ้มูลค่าหุ้น ราคาหุ้น valuation หุ้น GULF ตอนนี้ถูกแพงมากน้อยแค่ไหนคุณเฮี้ยง ยังพอเข้าไปซื้อได้ไหม?
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆ จังหวะเนี่ย
ค่ะ
เป็นจังหวะที่ดีนะราคาราคาหุ้นแบบว่า
อืม
สี่สิบสาม บาท สี่สิบสี่ บาท สี่สิบ ต้นๆ ถือว่าเป็นไม่ใช่จังหวะตกหลุมรัก จังหวะเก็บหุ้นได้ดี
อื
สมัยก่อนแพงกว่านี้พี่วันนี้เขาเทรดกัน
ม ๆ ๆๆอ๋อ
price to book นะคะประมาณสัก
ค่ะ
หนึ่งจุดแปด เท่า
อืม
จริงๆก็ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า standard deviation ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย โอ้ตอนพีคๆนี่คือแบบ สองจุดห้า เท่า ถ้าตรงนั้นเราก็แบบ ชั่งใจนิดนึงอ่ะจะรักตอนนั้นเนี่ยว่าแต่ตอนนี้ก็รักสบายๆถือว่าเป็นจังหวะให้เก็บแบบ
อาจริง <chuckles> พอได้ อา
ชิลๆเรื่อยๆ
อื
เพราะว่าเรามองในแง่ของการลงทุน
ม ๆ
GULF อะค่ะ เราไม่ได้อยากให้มองแบบระยะสั้นมาก เราอยากให้มองเป็นแบบระยะกลางถึงระยะยาวขึ้นไปเพราะบริษัทเขาเนี่ยมีความมั่นคงในเชิง
อื ม ๆ
fundamental แล้วก็โอกาสที่จะเติบโตจริงๆค่ะ
ใช่ งั้นก็เลยต้องถามต่อเลยว่าเป็นยังไงไตรมาส สาม ที่มองไตรมาส สี่ แล้วก็ปีหน้าสำหรับตัว GULF นี่น่าจะเป็นยังไงบ้างคะ?
ได้ค่ะ เนื่องจากเป็นบริษัทใหม่เนาะ เราจะพูดในเชิง Q on Q นะคะเปรียบเทียบ
อาๆ
ไตรมาสสามกำไรนะคะ เราคิดว่ากำไร core profit ละกันนะคะ core profit ก็จะประมาณทรงๆ Q on Q
อืม
ประมาณสัก เจ็ดพัน ล้าน ก็คิดว่าทรงตัวได้
อืม อืม
ไตรมาสสี่ปกติจะเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดของปีของเขาอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของตัวอ่ะอย่างถ้าธุรกิจ renewable ที่เป็นอย่างลมอย่างเงี้ย ก็จะเข้าแบบช่วงลมดี ลมดี volume ดี
เอออารมณ์ดีเออ
อ่ะโซล่าก็จะมี capacity ใหม่ที่อาจจะเริ่มเข้ามาตอนช่วงปลายปลายปีนี้
อืม
นะคะ ธุรกิจที่เป็นดิจิทัลอันใหม่ก็ค่อยๆเริ่มค่อยๆ ramp up แหละ เพราะนั้นเราเลยคิดว่า สาม ทรง คิว ออน คิว ได้ แล้วก็ไปลุ้นไตรมาสสี่ที่น่าจะเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดของปี แล้วก็ดีขึ้นในเชิงของ core profit คิว ออน คิว
อืมอืม
นะคะ ส่วนปีหน้าแน่นอนเราก็ทำกำไรโต ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะก็
ค่ะ
ก็เป็นเป็นเป็นอ่า fundamental ก็ถือว่าเป็นโรงไฟฟ้าเอกชนที่กำไรโตสูงสุด
อืม
ในกลุ่ม
อืมอ่าต้องถามถึงปัจจัยเสี่ยงและเออว่ามีอะไรยังไงบ้างอะไรที่คุณผู้ชมต้องคอยคอยมอง
ถ้าค่ะพี่ค่ะพี่ดา
สำหรับ GULF
ถ้าเป็นความเสี่ยงเนี่ยเห็นว่ามันเป็นความเสี่ยง in general ของโรงไฟฟ้าเลยคือหนึ่งอ้าวเกิดมีเหตุการณ์แบบต้อง
อา
unplanned shutdown คือแบบว่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ต้องปิดเนี่ยอันเนี้ยก็จะมีผล
อืม
หรือ capacity ที่ commit ไว้ที่กำลังสร้างอยู่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ growth ใช่ไหมคะอ่ะถ้า delay จากแผนอ่ะอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่เราก็ต้อง ที่ต้องบอกไว้นะคะ หรือแม้กระทั่งอ่ะการผันผวนของราคา energy cost คือค่าแก๊ส ต่อให้เขาจะมีสัดส่วนที่เป็นลูกค้าที่เป็น industrial user เนี่ยประมาณสักแค่ หกเปอร์เซ็นต์ของ volume แต่ก็คือเป็นความเสี่ยงอยู่ดีแหละ
อืม ค่ะ
ถ้าค่าแก๊สมันอยู่มาวันหนึ่งขึ้นไปแบบเยอะมาก อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยง
อาใช่ อืม
ของเขาเช่นเดียวกันนะคะ ก็หลักๆก็จะเป็น
อืม
สาม เรื่องที่เป็นความเสี่ยง
แต่ก็ทั่วๆไป
ของธุรกิจโรงไฟฟ้า
โอเค ขอบคุณค่ะคุณเฮียงก็เห็นภาพมากเลยนะคะสำหรับหุ้น GULF นะคะเอ่อคุณผู้ชมคะไปลองใช้แอป เค เค พี ใหม่หรือยังคะ เค เค พี Better นะคะเอ่ออยากให้ลองดูแล้วก็ถ้าเกิดเปิดเข้าไปใช้ใหม่ก็ลองซื้อหุ้น GULF ไว้ก่อนประเดิมได้เลยนะคะว่าน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ